สวัสดีครับ ผม1 Wanda Twenty วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการ ไลฟ์ แอท รัชดาสุทธิสาร มาเริ่มงานเปลี่ยนกระเบื้องสระว่ายน้ำกันครับ พื้นระเบียงทางเดินรอบสระว่ายน้ำ ทางเราปูด้วยผ้าใบแบบนี้ทุกด้าน เพื่อให้ง่ายในการทำความสะอาดหลังจากที่เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว บันไดของเดิมจะเป็นทรายล้าง อันนี้ก็รื้อเปลี่ยนใหม่หมดครับ เป็นกระเบื้องตัวเดียวกันกับในสระ กระเบื้องของเดิมหลุดล่อนเสื่อมอายุตามการใช้งาน นี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทั้งพื้นและผนังสระว่ายน้ำ ไฟทุกดวงในสระเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ LED จะประหยัดไฟมากกว่าเดิม ของเดิมใช้เป็นแบบฮาโลเจน 300 วัตต์ กระเบื้องภายในสระทางโครงการเลือกใช้เป็นกระเบื้องพอร์ตเลนลายหิน ขนาด 4 นิ้วคูณ 4 นิ้ว ใช้ปูทั้งพื้นและผนังสระว่ายน้ำครับ ลูกค้าท่านใดสนใจซ่อมสระว่ายน้ำ เปลี่ยนกระเบื้องสระว่ายน้ำ ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยครับ Wanda Twenty แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ